สวัสดีจ้า เราอยู่กับเกม YulgangGlobal เหมือนเดิมกับบอยนะครับ ตอนนี้ เราจะมาสอนวิธี เขาเรียกว่าอะไรอะ อุปกรณ์พาหนะศึกละกันเนาะ วันนี้เราจะไปอัพอุปกรณ์พาหนะศึกกันนะ ตื้อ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 แต่ว่า ขั้นตอนการหลอมเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกวิธีก่อนก็คือค่าหลอมไอ้ตัวเนี้ยมันจะแลกเอาจากต้าไห่นะ ถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ เรามาดูก่อนค่าหลอมเนี่ยเราจะแลกจากตัวละครนี้นะครับ ก็คือ ต้าไห่ ต้าไห่เนี่ยได้จากอะไรได้จากลงดัน LAG นะครับ มันก็คือ นี่เม็ดสีเขียวนะครับ เราแลกเลย กับเม็ดสีม่วงนะ เราต้องแลก2อันนะครับ พอเรากดปุ๊บมันจะได้ค่าแกนหลอมออกมาเนอะโอเค พอเราได้ค่าแกนหลอมออกมาแล้วเนี่ย นะครับ แล้วเราก็จะไปหลอมกัน เลเวล 85 ถึงจะทำได้นะครับ ไอจิตอรุณเนี่ย ไอเนี่ยแม่งแพงมากนะ คือผมยังต้องรอกิจกรรมมันแจกอะ่ะ ผมยังเปลี่ยนเป็นขั้น2ไม่ได้ ไอรูปสีม่วงอะนะ คือแม่งไม่ไหวอะ่ะ แม่งแพงมากนะ แล้วก็เนี่ย เวลาเซตใส่เซตม้าศึกมันก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเซตม้าศึกครบใส่ครบเซตแล้วมันจะบวกประมาณนี้โจมตีป้องกันแม่นยำอะไรก็ว่ากันไปนะ แล้วก็ เนี่ยเซตม้าศึกมันก็จะบอกอยู่ว่าใส่แล้วจะบวกอะไรเปิดใช้อะไรอย่างเงี้ย ค่าเปิดใช้แม่งก็ใช้ย่อยเด้ ยังไม่ได้เปิดใช้ คือค่าเปิดใช้แม่งแพงว่ะ ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้วใช่ปะดูค่าเปิดใช้นะ อ่ะหอยเอาเรื่องว่ะ แต่ว่ายังไม่เปิดนะเรายังไม่เปิด เราจะต้องใส่สีส้มเท่านั้นนะครับ ขั้น1ขั้น2ไปไม่ได้ว่ะ เราตีหรอก ตีขั้นไหนดีก่อนดีวะ ระดับนี้แล้วก็ขอสีส้มสัก1ชิ้นก่อนแล้วกันนะ กด1ทีก่อนผมมัน 360,000นะคิดตันนะเยอะนะครับ อันนี้แลกได้นะ อ้าวไอ้เหี้ยกูกดไปแล้วเหรอเนี่ย อันนี้มันมีให้แลกนะ มันมีให้ตัวละครให้แลกนะครับเราไปแลกดูนะ กดไปอีก1ทีเมื่อกี้กดไปแล้วนะ ลองไป อุ้ย เห็นปะ หลอม ใส่แล้วก็ดูพาหนะนะ เราได้เซตอะไรมาเดี๋ยวเราลองใส่ก่อน ใส่เดี่ยว สีทองนะครับ ได้อ่านเนาะ อ่านลองหลอมอีกทีหนึ่ง กดหลอม ปรับ เฮ้ยไม่ซ้ำว่ะ ไม่ซ้ำ อันนี้ถือว่าไม่ซ้ำนะ มันไม่ซ้ำนะ ใส่เดียวกัน ไม่ซ้ำถ้าซ้ำนี่ก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะ ในความรู้สึกแล้วเราลองหลอมอันออก หลอมหลอมหลอมทิ้งเลยเราใส่แต่สีทอง ตีต่อตีต่อ ตี5ทีเลยปะล่ะ เชี่ยแพงนะ แพงว่ะ อุ้ยไม่ซ้ำว่ะ แม่งยังไม่ซ้ำเลย ยังไม่ซ้ำเลย เอาเฮียลวนละ สวมใส่ คือขาดอีก3ชิ้นว่ะ เห็นแล้วแม่งก็เหนื่อยว่ะ คือแบบ แม่งเปลืองคิดตันเนี่ยเวลาผมจะเติมเงินนะผมจะดูว่าถ้ามันมีตรงเนี้ย ผมจะเติมนะถ้าไม่มีเราจะไม่เติมนะครับเพราะว่า มันจะได้ของแล้วไง เพราะว่าของพวกนี้แม่งได้ใช้หมดอะเนี่ยได้ใช้แน่นอน เนี่ยแม่งได้ใช้มากๆเลย แลกเก็บก่อน แล้วก็ตอนนี้คิตตันเรากดไปแล้ว3ทีนะ3ที1ล้านนะ โอเค แม่งเปลืองใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวเอานี่ก่อนอัพนี่ก่อน โอ้โห เนี่ยแม่งจะเปลืองอันนี้แหละเพราะว่าแม่งทีเดียวไม่ติดหรอกเผลอๆแม่งเต็มแม็กอะ เสียลมว่ะ อัพไปก่อนขั้น4แล้ว มีแต่เรื่องให้เปลือง หือ เหลืออยู่6ล้าน6ล้านได้ขั้น26เราไปตีต่อนะครับ วันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วหลอมไปเลย ขอไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำว่ะไม่ซ้ำว่ะ เดี๋ยวนะ โคตรดีเลยอะตีแล้วไม่ซ้ำอะ โอ้โหขาดอีก2ชิ้นว่ะ ขาดอีก2ชิ้นว่ะ ถ้าเรา ขาดอะไรวะเดี๋ยวเราไปดูก่อน ขาด อานม้าใช่ไหมกับ แส้เหรอ หลอมเปิดศึก ถ้าเราเลือก แส้มาเนาะ แล้วก็ต้องใช้9อัน โอ้เชี่ย เอาเรื่องว่ะ ไอเทมไม่พอ สร้างไม่ได้ขออีก1ทีแล้วกัน เอ้ยอานม้า แม่งสุดว่ะ แต่ไม่หมดแล้ว สุดว่ะ สุดว่ะ กูจะครบเซตแล้วอ่ะ จะครบเซตแล้วอ่ะ เฮ้ยได้อีกทีไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราขาดแส้ม้าใช่ปะแส้ดิ โอ้โหเฮีย อันสุดท้ายนี่คงต้องใช้อันนี้แล้วล่ะ เซตม้า เลือดลมป้องกันอ๋อ หลบหลีก damage ลึกสุด เอ้ยแต่ทำไมพลังอันนี้มันดีกว่าวะ อ๋อพลังอันนี้เหรอ อ๋อโจมตีนี่มากกว่า คี18นี่ดีกว่า ที่ใส่อยู่ดีกว่า นะครับ โอ้ย เออเฮ้ย อันนี้เสร็จเหินเก้าเหรอเหินเก้า เหินทรงหวีแห่จิต อ๋อมันไม่ตรงเซตมันด้วยเว้ย มันมีแบบให้ตรงเซตมันอีกอะโอ้โห คือถ้าตรงเซตมันจะบวก ไอ้พวกนี้แหละมั้ง เนี่ยถ้าใส่ status เปิดเซตอะ โหแต่ไว้ก่อนเถอะเชี่ยแม่ง มีกี่เซตวะเนี่ย กูอยากจะรู้จริงๆเลย เดี๋ยวลองดูกันที่ คือต้องเก็บเอาไว้อะ ต้องแบบ โหต้องหลอมสุ่มแบบ สุ่มเยอะมากๆนะ มันมีกี่เซตวะเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อน3เซตอีหอยลอด อ้าว3เซต เอาเฮียกูไปมั่วละมั่วละ ใส่ตอนเนี้ย ก็คือมันเข้าเซตมัน3ชิ้นไง ขาดอีก3ชิ้นโอ้โห กว่าจะได้เปิดเซต เนี่ยเซตม้าศึกสีทองมี3เซตใช่ไหมล่ะ เนี่ยใส่แล้ว2อันนี้มี2อัน อันนี้มีอันเดียว อันนี้มี3เปิดไม่ได้ ไม่ครบเซต โอ้โหชิคเค ถ้าเปิดเซตใช่ไหมมันจะบวกพลังโจมตีอีกแต่แม่งคุ้มเหรอวะ ไอ้ห่า แม่งโคตรเปลืองจัดๆเลยอะ แม่งเปลืองจัดเลยขอบอก ถึงอยากตีก็ตีไม่ได้เลยนะ มันต้องเก็บสะสมไอ้นั่นแล้วค่อยมาตี เก็บสะสมไปแลกลูกแก้วอะ เพราะว่าตอนนี้เราตีไม่ได้แล้ว เนี่ย เราตีไม่ได้แล้ว เพราะว่าตรงนี้แกนหลอมเราไม่มีแล้ว แกนหลอมเราต้องไปแลกที่ต้าไห่ เราต้องไปลงดัน OVG แล้วเก็บแล้วค่อยมาทำ ก็คือต้องสุ่มตำแหน่งไปเรื่อยๆอ่ะ เพื่อให้ได้อ่ะ คือแบบสุ่มตำแหน่งแล้วไม่มี3เซตใช่ปะ โอ้โห โอ้โห อีโหโห โอเค ถ้า หลอมหรือว่า 85 นะครับ ถึงจะทำได้เนาะ ก็ลองมา ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะทำเนาะ แต่ผมว่าเนี่ยไม่จำเป็นต้องสีทองก็ได้มั้ง จริงๆไปทำสีม่วง มันก็ประหยัดกว่านะ ผมในความรู้สึก สีม่วงผมว่าสีฟ้าก็กำลังดีนะ ไปทำอ่ะ ก็กำลังโอเคนะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาอัพตรงนี้หน่อยนะครับ โอ้โห แม่งไม่พออีก ไอ้ห่า อันเนี้ย อันนี้เปิดอะไรอะ ทนทาน เลือดลม เก็บไว้ก่อนเพราะว่าล้างผนึกขอสะท้อน ตอนนั้นได้สะท้อน10มาแล้วนะ แต่ว่าแม่งดันไปกดพลาดเลยอะ อันนี้ก็ตัวแดกเงินเหมือนกัน คือแบบ ไม่ค่อยอยากจะม้าหรอกไอ้ที่เราอยากได้อะ ปัง โอ้โห เวล10โผล่มาแล้ว แต่อะไรก็ไม่รู้ เวล7อ่ะ คือกดอย่างเงี้ย แม่งเจ็บหนักเหมือนกันนะ กดไปเนี่ย เพลินเพลินเนี่ย เพลินเพลินนี่แม่งก็แบบ หลายดอก วันนั้นก็ไม่น่าเลยจริงๆนะ คือแบบวันนั้นได้สะท้อน10แล้ว ไปกดพลาด เนี่ยต้องใจเย็นๆฮะ ค่อยๆกด เราไม่อยากได้สะท้อนต้องบอกมันอย่างเงี้ย เราไม่อยากได้ อีกแค่10ทีพอ เออ หือ กูยอมแพ้แล้ว กดแป้งไป กูยอมแพ้ก็ได้ เดี๋ยวไปเปลี่ยนที่กดก่อน เราไปกดตรงพักสามมานบ้าง ขี่เสือไว้ก่อน เราเน้นเท่ โอเค อยู่ๆก็มีเหยื่อมาให้หวด หวดเลยอ่ะ หวดเอารถเข็นมันไปไหนวะ รถมันไม่มาว่ะมาแต่ตัว นี่ไงรถ โอเคหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับในการเขาเรียกว่าอะไรอะ ในการตีนะครับอาวุธอุปกรณ์เนาะศึกพาหนะ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากทำนะจัดไป นะครับ แต่บอกเลยว่าแม่งโคตรเปลืองเลยเปลืองสุดๆเลยจ้า โอเคถ้าชอบคลิปนี้ถ้ามีอะไรแบบแปลกๆใหม่ๆให้เวลาอัปเกรดตัวละครเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงให้เรื่อยๆนะครับผมวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ